สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube นะครับทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับเรานะครับช่องพังกิ๊กนะครับผมวันนี้นะครับก็สาวอวบนะครับก็อยู่บ้านนะครับผมนะครับส่วนพ่อควานทำอะไรนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดือนธันวาอู้อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ นี่เราก็ จับปลากันนะครับวันนี้นะครับ ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะครับ โอ้คุณแม่ลงแล้วนะครับอู้ดูท่านผู้ชมนะครับ อู้ ครับปลานะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ปลาเยอะนะครับผม กินแล้วนั่น ครับ ปลาก็ สวยๆเลยนะครับผมนะเป็นสระหลังบ้านของน้องกุ๊กกี้เองนะครับคุณแม่ก็ลงนะครับ ได้จับปลาดุกโซ่ตัวหนึ่งมั้ง ครับ ปลาเยอะนะครับผม ดูนะครับมีแต่ปลาดุกตัวสวยๆเลยนะครับ นี่ก็สระเราลูกไม่ใหญ่นะครับผมวันนี้ก็ ทำเป็นหมูแพงนะครับหมูแพงก็เลยกินปลากันแล้วกันนะครับผม โอ้หมากัดปลาเฮ้ยหมา ดูหมาช่วยลงจับนะครับ ดูนะครับตัวก็ โตพอสมควรนะครับผม นี่ครับ นี่ปีใหม่ปีนี้นะครับหมูแพงนะครับก็กินปลากันแล้วกันนะครับ มีปลาดุกนะครับปลานิลนะครับแล้วก็ ปลาช่อนนะครับโอ้มีตัวใหญ่เลยนะครับตัวประมาณ สามขีดสี่ขีดอยู่นะครับ บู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 ขึ้นมาเร็ว บูบูกัดปลาแล้วบูบูโอ้ นี่ตัวช่วยนะครับตัวช่วยจับปลานะครับ สาปลาออกสาปลาออกมันบก หมดหลายดอกป่าเพิ่งเบิ่งแล้ว นี่ก็มีปลานิลนะครับ แล้วก็ ปลาดุกนะครับ เยอะเลยนะครับ อ่ะเด้อครับพี่น้องวันนี้เนาะ ปิ้งย่างก็มีอะไรนะครับคงจะเป็นเมนูปลานะครับวันนี้นะครับ โอ้ดูท่านผู้ชมฝั่งนี้นะครับ
เดี๋ยวปลา ปากปากเอง
มาแล้วมาช่วยจับนะโอ้ อาบูบูจับป้ากัดอีกแล้ว บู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 ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไล่ปลาลงมาเร็วไล่ปลาลงมาเร็ว โอ้นี่นะครับได้ได้ได้เบิ้ง นี่ครับไซส์สวยๆเลยนะครับผมประมาณห้าตัวโลนะครับ นี่ก็เป็นสระของหลังบ้านของสาวอวบเองนะครับ นี่ก็ สูบน้ำขึ้นนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็ วิถีอีสานบ้านเรานะครับเพราะว่า ปลาเล็กไม่มีเลยนะครับมีแต่ปลานิลแล้วก็ ปลาช่อน ปลาช่อนน่าจะ ปลาช่อนปลาคอน่าจะถือกินหมดว่ะ ช่อนน่าจะโดนกินหมดนะครับ โดนปลาดุก
เอากระตากระตาหลังล่างล่างกระตา
นี่ครับ อย่างแล้วเพื่อน มันบกแล้ว นี่ครับก็
ที่ร่างกินไปปล่อยมันส่งไปถามคนเขาทุก
ใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ก่อไฟแล้วนะครับ โอ้ ที่บ้านเรานะครับก็ ประมาณนี้นะครับนี่ก็สระหนองน้ำตรงนี้ก็ มีน้ำแล้วนะครับปีนี้เพราะว่าฟ้าฝนก็ พอใช้ได้นะครับปีนี้ โอ้โหเจ้าของสระมาแล้ว พานท็อปสวัสดีหน่อยครับเร็ว สวัสดีครับผมหน่อยดูทรงผม ครับผมก่อนเร็ว มาทำไม ถอดเสื้อทำไมมันหนาว นี่นะครับ ทรงผมใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ <laughs> ดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปลาก่อนนะครับ จับก่อน ลงมาจับเลยช่าง ดับเครื่องเลยบ่ ฮะ ดับเครื่องก่อนบ่ เอาหนวกหูปิดก่อน ห่วยบ่ดับอีก โอ้ครับใสสวยเลยนะครับ นี่นะครับพอได้กินอยู่นะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับ ด้านข้างๆนะครับของปลานาอานครับผม เบิ้งเบิ้งเอามา <laughs> วูตัวช่วยจับปลานะครับดูดูดูอ่ะบูบูกัดปลาด้วยนะ บูบู
มันเอาแต่ปลาดุก
เอาปลาดุกสลัดเลยมานี่ โอ้ ตักใส่คุนะครับ
เอาไปล้างแล้วก็ใส่ไว้ก่อนไป
ปลาดุกไซส์สวยๆเลยนะครับ
แล้วทำนี่แหละนี่ปลานิ่นมันก็บ่ใหญ่บ่น้อย
เราปลาดุกมันขึ้นไปได้ใกล้แต่ผุดพูด
ของโลกหวานโนผมมาจับป้า
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็
เอาไปล้างแล้วก็ใส่
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็น กำลังใจนะครับให้ ควานนะครับทำคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่ๆได้รับชมนะครับส่วนนุกกี้ก็อยู่บ้านนะครับ ในบ้านนุกกี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ
เอากระตายใหญ่แบบนี้มาอีกนี่
ตาจะใส่ยุ่งกันนะ ครับเดี๋ยวสำหรับ
เอาจะช่างมาวางเลย
คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ฝากช่องพังกิ๊กด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม